คืออยากรู้ว่าแบบพรสวรรค์ตรงไหนหรือจุดไหนที่แบบคนไทยที่มันยังขาดไปคนฝั่ง JLEAGUE เขาถึงไม่เลือกมา
ด้วยอายุของเราที่เป็นอายุช่วงพีคของนักฟุตบอลด้วยการที่เราย้ายออกประเทศครั้งแรกด้วยการที่เราสวมเสื้อตัวนี้ต่อจากเจชนาธิปกดดันไหม
จะบอกว่าไม่กดดันเลยก็ไม่ได้ เพราะว่า เราก็รู้ สิ่งที่พี่เจเขาทำมา
หนึ่งคำถามถามเช็คครับ ถ้าวันนี้เช็คสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ไปลงสนามหนึ่งนัดที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เช็คอยากย้อนเวลากลับไป ลงไปเล่นในนัดไหนมากที่สุดเพราะอะไรครับ
ก็ คงเป็น แมตช์ที่เจอเวียดนามบอลโลกนะ ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสอยากจะย้อนกลับไปเล่นแมตช์นั้นอีกแมตช์หนึ่งครับ
ที่มันเป็นประเด็นท้ายเกม
ใช่ครับ แต่ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ดีอะไรนะ แค่แบบอยากลอง
คาใจ
มันคาใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากกลับไปแก้
ครับ
แล้วถ้ามีแมตช์ที่ดีมีไหมอยากไปเอาความ
จริงๆแมตช์นั้นก็ดีนะความรู้สึกผมอะคือมันไม่ได้ไม่ดีซะทีเดียวแค่เหมือนกับอาจจะกระแสอาจจะไม่ดีอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าโดยส่วนตัวแมตช์นั้นก็ทำได้ ความคิดส่วนตัวก็ทำได้ดีแล้วครับ แค่แบบอาจจะ เปลี่ยนเป็นประตูสักประตูหนึ่งมันอาจจะ
Perfect
perfect เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คู่แข่งที่พี่เช็คเคยเจอแล้วรู้สึกว่าเนี่ยผ่านยากที่สุดเลยคือใครแล้วสุดท้ายพี่ผ่านเขาได้ไหม
ก็ คิดว่าเป็น เอเวอร์ตันครับของแบงคอก
อืม อืมเพราะว่า
เพราะว่าเคยเจอกันตอนอยู่ไทยลีก
ครับ
ก็คิดว่าเขาเป็นกองหลังที่ตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรงทางบอลดีเลยครับ
อืม ทางบ้านแย่
ก็เป็นกองหลังอีกหนึ่งคนที่รู้สึกว่าผ่านยากครับ
อ่าแล้วสุดผ่านเขาได้ไหม
ก็ผ่านบ้างครับผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง
อืม
ครับ อยากถามเช็คว่าในแง่ของความกดดันนะคือด้วยอายุของเราที่เป็นอายุช่วงพีคของนักฟุตบอลด้วยการที่เราย้ายออกประเทศครั้งแรกด้วยการที่เราสวมเสื้อตัวนี้ต่อจากเจทัชนาที่แบบคือทุกอย่างมันกดดันหมดเลยถามว่าในส่วนตัวของเช็คอะคือกดดันไหมตั้งแต่แรกๆที่เข้ามา
ก็โดยส่วนตัวเองรู้สึกว่าก็มีนิดหนึ่งครับจะบอกว่าไม่กดดันเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็รู้ สิ่งที่พี่เจเขาทำมาก่อนหน้าที่เราจะมาครับมันก็ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่เลยแล้วเราก็เป็นเหมือนรุ่นน้องอีก generation หนึ่งที่ต้องมาสานต่อพี่เขาครับรู้สึกว่ากดดันนิดนึงแต่ว่าเป็นเกียรติมากกว่าที่ได้มีโอกาสมาอยู่ ในสโมสรแห่งนี้แล้วก็ได้เหมือนกับ สร้างชื่อเสียงต่อจากพี่เจครับ
โอเคขอบคุณครับ
เช็คครับถึงตอนนี้เล่นให้กับซัปโปโรมาให้คะแนนตัวเองเต็ม10ให้เท่าไหร่แล้วให้เพราะอะไร
ก็คิดว่าให้ประมาณ 6-7 แล้วกันครับด้วยโอกาสที่ได้ลงสนามแล้วก็ฟอร์มของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยคือทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่า โอกาสลงสนามอาจจะยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่โดยส่วนตัว ก็คิดว่าให้คะแนนประมาณนี้น่าจะดีครับ
ถ้าเต็ม10นี่ต้องถึงขนาดไหน
ก็
ถ้าเต็ม10ของสำหรับเรา
ผมก็คงให้ประมาณ 6-7 เลยครับเพราะว่าโอกาสมันน้อย
เอาไม่ถ้าสมมติว่าถ้าจะให้เต็ม10ในตัวเราเนี่ยต้องคว้าแชมป์เลยไหมหรือไง
อ๋อ ผมเหรอ คือก็คงถ้าคว้าแชมป์ก็คงประมาณนั้นนะครับ
คือนักเตะไทยเนี่ยมีพรสวรรค์เยอะเลยบางคนเทคนิคดีบางคนก็วิ่งเร็วแต่ว่าคนที่มา JLEAGUE จริงๆเนี่ยนับดูก็ประมาณ5คนอะไรเงี้ยคืออยากรู้ว่าแบบ พรสวรรค์ตรงไหนหรือจุดไหนที่แบบนักเตะคนไทยที่มันยังขาดไป คนฝั่ง JLEAGUE เขาถึงไม่เลือกมาอยากรู้ในมุมของเช็ค
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ ความเข้าใจในเกมด้วยส่วนหนึ่งมันคือ หลายๆอย่างด้วยแหละหมายถึงว่าในสนามอะนะความเข้าใจในเกมด้วยพละกำลังด้วยวิธีการเล่นด้วยอะไรเงี้ยคือมันเป็น วิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งอะความรู้สึกผมอะมันอาจจะยากขึ้นไปอีก level หนึ่งซึ่งผมมองว่าที่ไทยอาจจะไม่ได้เน้นไปทางนี้ เสียส่วนใหญ่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรจะไม่ใช่จุดแข็งแต่พอมาที่เนี่ยเขา ดันใช้ตรงเนี้ยเป็นหลักอย่างงี้ครับ
เรื่องของความเข้าใจเกม
ความเข้าใจเกมด้วยแล้วก็เหมือนกับ พละกำลังด้วยในการเล่นเป็นหลักเลยครับ
โอเคได้ขอบคุณมากครับ
ครับ
คิดว่าจุดเด่นที่สุดของเช็คอยู่ตรงไหนและสิ่งที่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยตรงไหนบ้าง ในการเล่นฟุตบอล
ผม
เด่นสุดก่อน
เด่นสุดน่าจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรความไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
ครับความรู้สึกผมคือมัน ผมมีเขาเรียกอะไรวะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอะไรก็ตามความรู้สึกผมอะผมจะสู้ให้ถึงที่สุดหมายถึงว่าถ้าแบบไม่ได้ก็พยายามจะสู้อีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
แล้วคิดว่าทักษะ basic เก่งเรื่องไหนที่สุดที่เก่ง
คืออาจจะไม่ได้เก่งที่สุดแต่ว่าเหมือนกับพยายามทุกครั้งที่เหมือนกับมีการซ้อมหรือว่าแข่งอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ที่สุดในแต่ละด้านอะไรเงี้ยแต่เป็นคนที่พยายามครับ
อ่า อ่า คิดว่าตัวเองด้อยจุดไหนบ้างจุดไหนที่แบบอยากให้เพิ่มขึ้น
จริงๆส่วนตัวผมก็เกือบทุกอย่างนะคือถ้ามันทำได้ทุกอย่างดีหมดอะมันก็คงดี
อ่า
ผมก็เลยคิดว่าจุดอ่อนก็คงมี ของผมก็คงมีทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม
แต่คิดว่าอยากแบบพัฒนาในทุกๆจุดให้มันดีขึ้นไปเรื่อย
ก็คือจะปรับจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งให้ทุกจุด
ๆครับ
โอเค